มันจะมีอาการข้างเคียง ซึ่งในทางการแพทย์เราเรียกว่าอาการไม่พึงประสงค์ ภายหลังการได้รับวัคซีนครับส่วนใหญ่เราก็จะพบว่าเป็นอาการปวดบริเวณที่ฉีด บวม หรือมีไข้ หรือมีปวดศีรษะ หรืออ่อนเพลีย หรือมีคลื่นไส้อาเจียน เพราะว่าวัคซีนมันเป็นสิ่งแปลกปลอม มีความจำเพาะ ที่จะให้เราเกิดภูมิคุ้มกันต่อเชื้อโรคที่เรา ตั้งใจ ซึ่งก็ไม่ได้หมายว่าจะเกิดทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางคนก็เกิด บางคนก็ไม่เกิด ขึ้นอยู่กับว่าร่างกายมีปฏิกิริยาตอบสนองมากน้อยต่างกัน แต่ส่วนใหญ่อาการไม่พึงประสงค์ภายหลังการได้รับวัคซีนเนี่ยมักจะหายไปได้ภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง นะครับ โดยใช้การรักษาเพียงเล็กน้อย เช่นทานยาแก้ปวดหรือพักผ่อน ให้เพียงพอ ก็จะอาการข้างเคียงหรือว่าอาการไม่พึงประสงค์ต่างๆ ก็จะหายไปได้ อีกอย่างคืออาการข้างเคียงหรืออาการไม่พึงประสงค์เนี่ยภายหลังการได้รับวัคซีนที่มีอาการรุนแรง จากรายงานการ เก็บรวบรวมข้อมูลของฝั่งสหรัฐอเมริกาที่ได้มีการฉีดไปแล้วจำนวนมากๆเนี่ย พบได้ในจำนวน สองจุดห้า ถึง สิบ ต่อล้านการฉีด ขึ้นอยู่กับชนิดของวัคซีนนะครับ จะเห็นได้ว่ามันก็พบได้ไม่บ่อย จะไม่เหมือนกับอาการปวดบวมแดงร้อน ซึ่งฉีดไปร้อยคนก็อาจจะเกิดอาการสัก สามสิบถึงสี่สิบ คนได้ มักจะพบ ภายหลังการฉีด ที่ใช้เวลาไม่นานมาก เพราะว่าการตอบสนองร่างกายเมื่อมันเมื่อมันเยอะมันรุนแรงมันมักจะใช้เวลาไม่นาน ถ้าจะเกิดอาการรุนแรงก็จะอยู่ภายใน สามสิบ นาทีนี้แหละ อาการเหนื่อย หน้ามืดเป็นลม เวียนศีรษะมากอย่างเงี้ยครับ อันนี้ควรควรต้องติดต่อแพทย์ ครับ คือเป็นอาการที่ทำให้เรามีอาการที่เรารู้สึกไม่สบายอย่างมาก นะครับ เช่น อ่อนเพลียอย่างมากเลย นะครับ หรือว่า ไข้สูงทานยาลดไข้แล้วก็ไม่ลง บางรายอาจจะเกิดอาการแพ้แบบหลอดลมหดเกร็งทำให้เกิดอาการหายใจไม่สะดวกนะครับ หรือความดันตก ส่วนใหญ่เรา ถ้าเกิดอาการแพ้รุนแรงเรามียาอยู่แล้วครับ ยาในที่ใช้ในการรักษาอาการแพ้รุนแรง นะครับ ทั้งยาขยายหลอดลม ยาเพิ่มความดันโลหิต ยาลดอาการแพ้ได้ฟรีเลย ไปที่ไหนก็ได้แล้วเคลมได้หมดครับ หรือเป็นภาวะฉุกเฉินครับ แล้วก็รับการรักษาที่โรงพยาบาลไหนก็ได้ มักจะอยู่ได้เป็นระยะเวลาหนึ่ง ครับ แล้วแต่ ว่าวิธีการฉีดวัคซีนเนี่ยกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันได้ มาก เข้มข้น และก็จะยาวนานขนาดไหน รวมทั้งในเรื่องของการ การจำได้ของเซลล์ร่างกายเราด้วย โรคบางโรค ฉีดวัคซีนไปแล้วร่างกายก็จำได้ไม่ค่อยดี ต้องมีการฉีดวัคซีนซ้ำ บางโรค ฉีดวัคซีนไปแค่เข็มสองเข็มก็ จำได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องฉีดอีกเลยอย่างเช่นโรคหัดอย่างนี้เป็นต้นแต่โควิด สิบเก้า นั้นวันนี้ยังไม่มีใครทราบ เรารู้แต่ว่าตอนนี้เราเรามีวิธีการในการที่จะสังเคราะห์วัคซีน แล้วทำให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อโควิด สิบเก้า นี้ได้